โอเคนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Free Fire กันทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire กันอีกแล้วนะครับผมทุกคนก็สำหรับในวันนี้เนี่ยผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับผมมาดูสำหรับวิธีการนะครับผมไม่ใช่วิธีการนี่มันก็คือง่ายๆเลยนะครับผมก็คืออ่าจะมาแจกโค้ดนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นโค้ด skin ปืน ฟรีฟาย ล่าสุดเลยนั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมใครที่ไม่อยากจะพลาดโค้ดใหม่ๆแบบนี้ทุกสัปดาห์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมใครที่กดติดตามแล้วนะครับผมอย่าลืมยกเลิกแล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งใหม่นะครับผมนั้นนะมันจะได้แจ้งเตือนนะครับผมเวลาผมลงคลิปเนี่ยโอเคนะครับผมแต่ว่าก่อนจะไปใส่โค้ดในตอนนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างวะอ่านี่เป็นกิจกรรม Rockstar โลกซาตานอันนี้ผมก็รีวิวไปแล้วนะครับผมทุกคนก็อันนี้เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการหมุนนะครับผมนี่ยี่สิบ diamond หนึ่งครั้งนะครับผมก็ลองไปหนึ่งครั้งจัดไป <laughs> เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ผมลองแค่ยี่สิบ diamond นะครับผมได้มาเก้าสิบเก้า diamond นะครับผมทุกคนเฮ้ยดูดิโคตรดวงดีเลยทุกคนโอ้อย่างคุ้ม บอกเลย โคตรคุ้มเลยนะครับผมทุกคนเฮ้ยเอามาผมเอาคืนให้นะครับผมอ่าเรากดไปสักอีกครั้งนี้สักอ่าอีกอีกสองครั้งเอ้ยอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับผม ได้เก้าสิบเก้า diamond เฉยนะครับผมทุกคนโอเคนะครับผมแล้วก็นี่เป็นกิจกรรมอะไรเนี่ยอ่าเป็นแมตช์เสื้อมงคลใช่ไหมเอออันนี้ก็ลงเล่นสามรอบนะครับผมแล้วก็ทำลายพยานพาหนะสี่ครั้งนะผมอันนี้เป็นภารกิจประจำวันไหมทุกคนน่าจะใช่มั้งนะครับผมแล้วก็นี่เป็นกิจกรรมสัมผัสประสบการณ์แบบ ซี วี ซี นะครับผมกิจกรรมจะเริ่มในอีกหนึ่งวันอันนี้ก็ยังไม่เข้าใช่ไหมอ่ะ โอเคนะครับผมก็ตอนนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูร้านค้าดีกว่านะครับผมว่าร้านค้ามีอะไรบ้างนะครับผมนี่มีกิจกรรมเข้ามาใหม่กันอีกแล้วนะครับผมก็เป็นกิจกรรมนี้เลยนะผมเป็นไอวอลใหม่นั่นเองนะครับผมนี่ก็นี้เลือกของรางวัลที่เราไม่ต้องการออกสองชิ้นใช่ไหมทุกคนอืมเลือกเป็นอันไหนดีนี่ก็แล้วกันนะครับผมปุ๊บโอเคเอาออกไปโอเคนะครับผมอันนี้ก็เริ่มต้นที่เก้า diamond เหมือนกันเลยนะครับผมแต่ผมยังไม่เล่นนะทุกคนเดี๋ยวรอก่อนนะครับผมแล้วก็นี้อ่าเป็นชุดใหม่ในชุดนี้เนี่ยผมได้แล้วนะครับผมแล้วก็โกรยัลโอเคยังไม่มาแล้วก็ skin ปืนนี้โอเคสุ่มไปที่ที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เป็นตู้อีโวใหม่นะครับผมนี่ก็จะเป็นชุดแบบนี้เลยนะผมเป็นเซตอะไรวะเนี่ยเซตซามูไรเหรอทุกคนนี่นะผมเป็นซากุระซามูไรนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเซตอีโวใหม่นั่นเองนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแจกโค้ดใช่ไหมทุกคนเออแล้วก็นี่มีอะไรเนี่ยกล่องอะไรทุกคนเป็นกล่องอะไรวะอ๋อเป็นเกี่ยวกับอ่าทรชนคนปล้นโลกเหรอเออนะผมกลับมาให้สุ่มอีกแล้วนะครับผมนะทุกคนนะก็คือนี่เลยนะครับผมมีท่าทางนี้นะครับผมแล้วก็เป็นกระเป๋าหรือว่าบอร์ดหรือว่าไอวอลนะครับผมทุกคนนะก็กล่องละสามสิบ diamond นะครับผมทุกคนคือแบบถูกมากนะครับผมแล้วก็มีกล่องนี้ด้วยมีกล่องนี้ด้วยนะครับผมกล่อง K นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมนี่โอ้โหล่าสิบทรชนหนึ่งทรชนสองโอ้โห โคตรสุดบอกเลยมาครบเซตเลยนะครับผมทุกคนแล้วก็มีอันนี้เต้นจนหยดอะไรเนี่ยเต้นจนหยดสุดท้ายนะครับผมทุกคนนะก็คือเป็นท่าทางนะครับผมนำมาขายในราคาสามร้อยเก้าสิบเก้า diamond หรือว่าราคาอื่นๆนะครับผมนะคะแล้วก็นี่เป็นเกี่ยวกับอ่าเป็นหมวกใช่ไหมทุกคนหมวกสิทธิ์ขั้นสูงเหรอเออนะครับผมเป็นหมวกฮิปฮอปนะครับผม หนึ่งพัน diamond เท่านั้นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับตอนนี้ที่มีอยู่นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาแจกโค้ดนะครับผมแต่ว่าผมจะมาอัพ skin ปืน เอ เค ของผมด้วยนะครับผมแต่ว่า diamond ผมยังไม่พอทุกคนมาโอเคเดี๋ยวผมขอเติม diamond ก่อนนะครับผมโอเคนะครับผมตอนนี้ diamond ของผมก็เพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมใครที่แบบอยากให้ผมบอกเทคนิคการหา diamond เหมือนของผมนะอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยเอาไปกดเฉยโอเคนะครับผมมาเป็นการไม่เสียเวลาแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาอัปเกรดเป็น skin ปืน เอ เค มังกรกันดีกว่านะครับผมทุกคนก็คืออัพเนี่ยอ่ามันใช้เท่าไหร่วะโอ้โห หนึ่งพันแปดร้อย diamond เลยนะครับผมทุกคนก็คือแบบถ้าเราไปสุ่มกล่องเนี่ยมันมีกล่องให้สุ่มไหมแต่ว่าสุ่มกล่องเนี่ยผมกลัวขาดทุนไงทุกคน <laughs> นะสุ่มกล่องเนี่ยผมกลัวขาดทุนนะครับผมทุกคนเพราะว่ามันมีแบบขาดทุนด้วยใช่ไหมทุกคนนี่นะผมกล่องละห้าสิบ diamond นะผมก็คือโอกาสขาดทุนนี่มีเยอะเลยนะครับผมเดี๋ยวลองสักหนึ่งกล่องนี่โป่งเอ้ยนี่ไงกล่องแรกก็กำไรแล้วทุกคน <laughs> ลองอีกสักกล่องนี้ปุ๊บนี่ไงโอ้โหอันนี้ก็ได้อยู่นะครับผมอันนี้เป็นแบบพอดีเลยนะครับผมปุ๊บแต่ว่านี่ไงขาดทุนนะผมคือแบบมันขาดทุนง่ายไงเปิดเปิดกล่องแบบนี้เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เว้ยได้อยู่เว้ยเอ้ยเอ้ยเอามาว่ะเอ้ยโอ้โหนี่ไงขาดทุน <laughs> เอ้ยปุ๊บอันนี้ขาดทุนหนักเลยนะครับผมทุกคนจุ๊บอันนี้ก็ได้อยู่โอเคปุ๊บขอแบบมากกว่าห้าเออยังไงก็ได้นะครับผมไม่มากกว่าห้านะครับผมโอ้โหเปิดไปโอ้โหนี่ไงอันนี้ขาดทุนนะครับผมปุ๊บโอ้โหอันนี้ก็ได้อยู่นะครับผมทุกคนมาโอเคจัดไปอีกหนึ่งกล่องโอ้โหนี่ขาดทุนจัดไปอุ้ยอันนี้กำไรว่ะทุกคน <laughs> โอ้โหโอ้โหกำไรอีกแล้วจุ๊บโอ้โหอันนี้แบบเท่าตัวนะครับผมไม่เป็นไรแต่เท่าตัวเนี่ยเออนี่กำไรนะครับผมทุกคนจัดไปโป้งนี่ไงสวยสวยสุ่มไปเรื่อยๆโอ้โหนี่ขาดทุนว่ะปึ๊บอือหือจัดมาชิวๆนะครับผมชิวๆเอ้ยอันนี้ขาดทุนชิวๆยาวๆไปเออกำไรนะครับผมโอ้ขาดทุนอีกแล้วมาได้ยังวะเลเวลหนึ่งอ่ะเอ้ยเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับผมอัพเป็นเลเวลไหนวะเมื่อกี้อัพได้ยังวะเลเวลห้าใช่ไหมโอ้โหขาดอีกเพียบเลยทุกคน <laughs> ขาดอีกเพียบเลยนะครับผมทุกคนมาเดี๋ยวเราไปสุ่มต่อนะครับผมทุกคนโอ้โหขาดอีกเยอะเลยนะครับผมทุกคนสองร้อยกว่าใช่ไหมเมื่อกี้สองร้อยเท่าไหร่วะผมลืมสองร้อยแปดสิบหรอเออนะผมจำไม่ได้ทุกคนปุ๊บนี่ไงโอเคจัดไปยาวๆไปเลยนะครับผมสุ่มไปหมดเลยนะครับผมปุ๊บขาดทุนขาดทุนมันต้องกำไรเอออันนี้เท่าตัวไม่เป็นไรนะครับผมโอ้โหนี่ไงคือแบบสุ่มรวบๆเลยเออแบบนี้ต้องการแบบนี้นะครับผมนี่เออนะครับผมโอ้โหจัดไปก่อนที่เราจะไปแจกโค้ดก็จัดไปยาวๆบอกเลยจัดไปยาวๆเออแบบนี้เลยที่ต้องการเออนะครับผม อ อย่างชอบเลย โอ้โห อัพได้ยังวะเออนะครับผมนี่อัพได้แล้วนะผมเลเวลห้านะครับผมจัดไปนี่โอ้เสียงเอฟเฟกต์โคตรอลังการนะครับผมได้เป็นเอฟเฟกต์ยิงมานะครับผมโอ้โห เมื่อไรจะถึงเอ้ยแล้วก็ได้เป็นเอฟเฟกต์สังหารด้วยนะครับผมเมื่อไรจะถึงเลเวลหกวะเนี่ยโอ้โหเลเวลหกสี่ร้อย เฮ้ย อ้าวโคตรเยอะ อย่างเยอะ บอกเลยนะครับผมต้องหมดอีกกี่แสนวะ โอเค นะครับผมอันนี้เนี่ยผมก็จะสุ่มไปหมดเลยนะครับผมทุกคนหืม สุ่มทีละนิดเนี่ยมันเสียเวลาไหมวะแต่ว่าโอ้โหนี่ไงเริ่มขาดทุนแล้วทุกคนเออมาวะ มาวะเอ้ย ต้องการเหมือนเมื่อกี้อะเออแบบสิบรัวๆอะไรแบบนี้นะครับผมอือห้าห้าห้าเออแบบต้องการแบบสิบรัวๆอะไรแบบนี้ออกให้หน่อยดิเออสิบนะครับผมนี่จะสุ่มอันนี้หมดเลยนะครับผมตรงเอ้ยสามเพิ่งออกเมื่อกี้เองนะทุกคนเออนะครับผมสามเพิ่งออกว่ะเอ้ยเริ่มขาดทุนแล้ววะ <laughs> เริ่มขาดทุนแล้ววะทุกคนจึ๊บนี่ไงเริ่มขาดทุนแล้วเริ่มขาดทุนแล้วทุกคน <laughs> โอเคนะผมเหลือเจ็ดร้อย diamond ทำอะไรดีสุ่มมันนั้นแหละเออเอายังไงก็ได้จนกว่าจะเลเวลเจ็ดเลยครับผมเออสุ่มไปหมดเลยนะครับผมโอ้โหนี่ไงสิบนะครับผมมาสุ่มไปยาวๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปแจกโค้ดกันนะครับผมทุกคนมาโอเคก็จะหมดแล้วทุกคนใจเย็นๆนะเออจะหมดแล้วนะครับผมโอ้โห นี่ไงหมายถึงตังค์ผมน่าจะหมดแล้วไม่ใช่ diamond <laughs> เอ้ยหลังๆนี้เริ่มขาดทุนว่ะทุกคนเออได้มาวะละมาวะเออมาวะ มาวะ สิบอีกไม่ออกเว้ยสิบอีกโอ้โห เจ็บโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมทุกคนสำหรับการสุ่มกล่องเกลือของเรานะครับผมโอ้โห ได้มาเท่าไหร่วะสองร้อยนะครับผมขาดอีกอ่าเท่าไหร่วะขาดอีกสองร้อยใช่ไหมถึงจะอัพเป็นเลเวลหกอ่ะทุกคนใช่ไหมเออนะครับผมโอ้โหขาดอีกพันกว่า diamond นะครับผมใครที่สนใจนะครับผมนะเปย์ผมได้นะก็ ยู ไอ ดี นี้เลยนะครับผมหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้าเก้าแปดเก้านะครับผมสามารถเติมมาให้กันได้นะครับผม <laughs> โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปใส่โค้ดกันดีกว่าครับเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมก็มาที่ประกาศนะครับผมแล้วก็อ่าไหนว่าแลก item code นะผมกดเข้าไปเลยนะครับผมโอเคนะครับผมเมื่อเราเข้ามาหน้าใส่โค้ดแล้วนะครับผมเราก็นี่เลยครับผมนะกรุณากรอกรหัสเพื่อรับของรางวัลนะครับผมก็คือเราก็ใส่โค้ดไปเลยนะครับผมนี่กดใช้งานรหัสไปนะครับผมกดตกลงนะครับผมปุ๊บนี่ครับผมแสดงความยินดีด้วยนะครับผมการจัดส่ง item เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เราก็จะได้มันนะผมเป็น Creator Gun Box นั่นเองนะครับผมทุกคนก็คือกล่อง skin ปืนนั่นเองนะครับผมก็ที่แบบอยากจะได้ของฟรีหรือว่า skin ปืนฟรีๆแบบนี้นะครับผมก็คือกล่องนี้เลยมีแต่ skin ปืนดีๆนะครับผมสายฟรีไม่ควรพลาดเลยนะครับผมก็นำไปใส่กันได้นะผมใครที่ใส่ได้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมใครที่ไม่อยากพลาดก็กดติดตามแล้วก็ยกเลิกกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งใหม่นะครับผมทุกคนแบบใครที่แบบคลิปไม่แจ้งเตือนอะไรแบบนี้นะครับผมนะทุกคนโอเคก็เรากดเปิดมาเลยนะผมเคยได้ skin ปืนอะไรนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับอย่างนั้นครับผมบ๊ายบายครับกว่าจะอัพเลยเป็นเลเวลห้าต่อไปก็เลเวลหกนะครับผม